ขายที่ดินติดภูเขา หุบเมย ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เนื้อที่ 300 ตารางวา ห่างจากวัดหุบเมย 1 กิโลเมตร ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชล 4 กิโลเมตร ถนนคอนกรีตหน้ากว้าง 6 เมตร ไฟฟ้าน้ำประปาครบ ขายเพียง 1,900,000 บาท